กราบสบายดีเด้อจ้า พี่น้องมาบัดนี้พี่น้องเบิ่งแน่นี่พี่น้องจ้านี่ เบอร์มะขามอะไรจันแมนทำไมน่ากินจังเลยพี่น้องค่ะ เนี่ย
ลูกเริ่มเลย
FC เพิ่นฝากมาให้
ระวังเด้อจ้า
เออ มันก็จะขวำสร้างมัน
<laughs> โอ้ยแก้วบ่
นี่เด้แก้วคนเลย
โอ้
มา ขอเสียเอาเมื่ออันนั้นนำจงไว้ พี่น้อง
เอาไปแล้วมันไม่ค่อยกินส้มเนาะ ต้นมันคือกินหน่วยไงข้างนอกเดี๋ยวซึ่งต้นมันเนาะ
แซ่บ ซื้อเอาในแพงเลยเด้อนี่เด้อ ของแพงเด้อนี่เด้อ
สวัสดีครับพี่น้องเอาเป็นกับหัวหยอกหัวหยองอยู่คอยหนาวขอนี่ใส่หัวไปพี่น้อง ทางมันนมมันกิน ในมันเนี่ยไปขวดได้บอกว่ามันว่าแก่เนาะ
ขวดอันนี้เขาดองค่ะ
มันบ่เป็นในแบบคือยังมาทำธรรมดา
จากเพชรบูรณ์เลยนี่พี่น้อง
คือจังอันกุ้งอันนั้นเนาะกุ้งเขาอันนั้นเฮ็ดกุ้งอันแช่ไหมข้อยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดกุ้งแช่ เป็นทางอันมาขาย สีออกคล้ายๆกันเลย ที่เขาเจ้าเทออกจากกระปุกนะ
เนื้อมันลายเลย กินสม
ข้อยก็มานั่งเฮ็ดหน้าเป็นยาวันเฝ้าน้องมนต์พี่น้อง
15 16 องศาเด้อพี่น้องเด้อ ยิ่งค่ำมาแล้วก็ยิ่งหนาว
เจ้าก็กินไปแซ่บเลย ข้อยลองกินมื้อแล้วข้อยกินส้มบ่ค่อยเก่งพี่น้องข้อยแต่มื้ออยากเนี่ยมื้อข้อยอยากกินส้มข้อยก็อยากกินเด้อ
ยังอยู่สองถุงเขาจะเอาเมื่อลาวมาสู่อ้นน้อยอ้นใหญ่กิน เขาบ่ได้กินดอกแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันบ่มีขายอยู่บ้านนะ
<laughs>
เอื้อยหุ่นละส่งมาให้กะถ้าน้องมนต์กินบ่เบิดกะแบ่งเมื่อบ้านนำละบอก
เอาไปกินโลด
เพราะว่าเอาไว้กะบ่เผ็ดเราก็บ่กินน้ำมนต์อยู่แล้ว เรากินอยู่ดำคำ
กินบ่เก่ง ก็สิว่าบ่กินเลยก็บ่แม่นก็กินอยู่แต่ว่ากินก็แบบ บ่พอหน่วยอะพี่น้อง เอากินเนี่ย โอ้
เอาใส่ตู้เย็น
สาวนี่มันคือสีนั่นเนาะมันนั่นท้องมันแหมมันคือคนนี่แหละมันหนักท้องมัน
มันคือใหญ่ไวแท้
ใหญ่ไว้อะเนาะมันก็2 เดือนแล้วเด้ตั้งแต่มันเซิงมานี่
สิได้จักโตเดี๋ยวเนาะกูจะบ่ได้เฮ็ดบ่อนนอนฮะ
มันออกมันบ่มีออกเฮียนมันเสียขลอนมันบ่อยู่นี่
ถ้ามันอยู่นี่มันก็อยู่นี่แหละไอ้เพชร
สัญชาตญาณมันว่า เอายามคืนจะมาสังเกตเมียนอนเฮียนมันเด้
อ้าวเจ้าบ่เห็นบ่
เออ
มันไม่อยู่น้ำบักแดงน้อยบ่
ยามมื้อเช้าเด้ บ่ยามมื้อเช้ายังมาแต่ดึกพุ่นน่ะ
มึงคือฉลาดแท้ให้กูเลี้ยงมึงมึงไปเอาไปอยู่ปุ่นบัดนี้
เออ เออหั่นน่ะมันมากินซื่อๆมานี่น่ะ
เวลานั้นพาลูกน้อยมากินกูอีกเด้อสารบ่
เออมากินแล้วกับเมียเฮียนเจ้าของ
อ้าวคือคักแท้
เออมันคักเด้ยามคืนก็สังเกตมันดึกๆก็ออกมาบ่เห็นบักแดงเนาะก็นอนอยู่ตัวเดียวก็รออยู่ประมาณตี 5 6 โมงเช้าพอรอดมาโลดมันก็เมียเฝ้าเฮียนมันล่ะเนาะยามคืนน่ะ
เฮ็ดได้เขาจะได้ลูกมันค่ะ
ก็จังว่ามันสิได้บ่นี่มันก็เมียคลอดอยู่เฮียนมัน
อยากได้ลูกบักแดงหน่อย จะได้เลี้ยงเด็กน้อยละบัดนี้
มึงนู่มันเบ่งบ่แห้งหรอบ่ได้
ที่คลอดแล้วไปจัก
บ่อีกเดือน2 เดือนพุ่นล่ะ
คอยสังเกตบักแดงน้อยบริกัดมันช่วงนี้
เออมันก็เขาก็รู้จักเด้
ตะกี้นะโยนยังให้มันมันสิได้กินบักห่านะงาบรวดบักขี้ทีแขวบ่มีทำเป็นเก่งแซ่บแซ่บพี่น้องมากินน้ำข่อยในเด้อจ้า
มันเจ้าของมันคือบ่ขี้ถี่มันขี้ถี่ได้ไผ
มาได้เจ้าของเรา
เอาคือสิว่าได้เจ้า
มันยังเพชรเรากินทีแล้วพี่น้องเราไม่ได้คือข่อย
ว่าอันเพิ่นบ่อิ่มเขาบ่ได้กินแม่นบ่เนี่ยได้ไหม
มาหน่อยนะก็ขี้ที่คือการลูกจ้ะนะนิสัยคือพ่อขี้ที่ได้หญ้าหญ้าเราก็ขี้ที่แม่เบาเพชรนะเราขี้ที่ ขี้ที่เว่าถึงกระดูกกระเดี่ยวแล้วว่าอะไรให้บาปให้กรรมมักสีดาแล้วนี่ต้น <laughs> ว่าได้เห็นหุงดอกพี่น้องถ้าได้ยินเสียงย่างอ่ะห้องจะเข้ากอดรถชูยาบิดมักสีดากูเด้อ
เออ
ให้มันใหญ่เนี่ยเด้อเขาก็เอาคือเก่าเพิ่นบ่เห็นเด้เพิ่นบ่เห็นหุง
เพิ่นเว้าซื่อๆแกงไว้กินในไข่แดงเนี่ย
ถ้าแม่นเรายั่งแล้วก็คือสิได้มาอยู่น้ำข่อยอะไรเงี้ยค่ะแม่ผัวก็คือแม่เจ้าของพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดพี่จังอันน่ะ
เบิ่งต้นไม้ต้นไหนเนาะ
อ๋อเสียนงัว
ต้นไม้สองต้นนี่ครับมันโค่นออกมา
ต้นน้อยนี่คือสิมักขนาด
ผู้ใดกินผสมเก่งกันอยู่แล้ว
อีอ้น อ้นน้อย
ว่า
อ้นใหญ่เอาบ่ปานได้หรอก อีอ้วนนั่นแหละมันกินหลาย
ลุงเบิ้ลเนี่ยเรากินบ่ ผมบ่ปานไหน
ซุ
จักดิมากินลาบขมกับบ่ปานไหนเนี่ย
มนี่ กินของหวาน
กินน้ำไปจั่งซั้นเนาะ ว่าเหล้าขาวนี่บ่แตะเลยเห็นบ่เหล้าขาวนี่ เห็นข้อยสังเกตว่าเบียร์ก็กินอยู่ด้ามแบบว่าคืออยากเนาะ บ่แม่นสิไปกินจนเมาเนาะเออเป็นคนบ่ค่อยมักกินน้ำเมาเนาะ กระท่อมก็บ่แม่นบ่ แต่บักสเปกก็มีอยู่ <laughs> แล้วเรากินสเปกจ้ะ
มันยังคือหมักสักแบบ
จักแล้วก็ได้ยินแต่ปลาหลาแล้วว่าบักสเปกเขาก็บ่รู้จัก แต่คนรู้พอดีแล้ว บ่กินก็ดีกันนะเรายาเราสิ่ง สู่สังคมมันมีอยู่
กินไปกินมากับส้ม มันสิออกส้มๆ หวานๆ มันสิออกสามรส ส้มหวานเค็มนิดนึง แต่โดยรวมแล้วแซ่บ ยังอยู่สองถุงก็จะไปให้อ้วนหน่อยอ้วนใหญ่คนละถุง
แล้วซุม FC ตัวยงไปรู้มาใส่น่ะก็เห็นคอมเมนต์เว้าว่าซั่นว่า อันนี้ก็สอนคอมเมนต์เนาะ อ้ายมึงนั่นล่ะอยู่เฮียนน่ะมีหยังกินแต่ยาบ้าแล้วก็นอนเว้าไป
อ๋อ
หาว่าใส่ร้ายคนเนาะ
กินแต่สร้างเขาแล้วเขาบ่ได้เอาเงินมึงซื้อนะ
อืม
ตอบแบบนี้แล้วมันเป็นยังบัดนะ
อืม เขาก็อยู่กับเขาเนาะ
มัน ถ้าสิเว้าของนั่นนี่มันบ่แม่นว่ามีแต่อ้ายเฮากินเขากินกันเบิดบ้าน
อืม ผิดกฎหมายก็พากันลี้กินเอาติ
อ้าวผิดกฎหมายถูกจับก็เรื่องของเขาเขาถูกจับแม่นเฮาถูกจับ
อืมสรุปแล้วมันเป็นเรื่องของเรา
เขาบ่ย้านกฎหมายก็เรื่องของเขาแหละ เขาเลยส่วนมากเขาเอาคนขาย
อืม
คนเสพนะบ่ปานใดดอก
คนเสพเขาไปบำบัด ป้าคันผู้ใดสิกินหมดถาดนี่บ่เนี่ยเอา
บ่นะ
อ๋อคันมีผู้ใดกินหมดถาดนี่ได้สิบ่เข้าห้องน้ำหมดมื้อบ่
บ่เข้าแล้ว
เป็นหยังสิบ่เข้า
มันก็บ่ได้ส้มปานนั้นความหมาย
แม่นบ่ คำว่าบักขามมันก็สิมีความมันเปรี้ยวของมันอยู่ในหั่นล่ะ แต่ว่า เอ้า มันบ่แม่นบักขามหวานบ่ อยู่เพชรบูรณ์น่ะ มันเป็นบักขามเปรี้ยวอยู่บ่
เอา มะขามหวานก็มี มะขามสุก
ขามเปรี้ยวก็มีเนาะ
ส่วนมากเขาเจ้าก็ปลูกมะขาม เขาจั่งเอิ้นมะขาม เพชรบูรณ์ เกิดมาข้อยก็บ่ทันละเคยไป
ส่วนมากมันเป็นมะขามหวาน
บ่าวเพชรก็ชวนข้อยอยู่พี่น้อง
อยากไปอยู่ อยากไปเขาค้อ เขาค้อ เขาทราย อยากไปเที่ยว
อยากไปอยู่ แต่กะตังค์น่ะมันยังไม่มี ต้องเข้าใจ ถ้าไปแล้วมันก็ต้อง
ก็เพชรบูรณ์เนี่ยเนาะ ที่ว่าเขาค้อเขาหยังเนี่ยเขาเที่ยวเลี้ยวคด
ต้องแบบ เซฟตัวเองให้ได้ ไปแล้วไม่ต้องเดือดร้อนน่ะ ไม่ใช่ไปกลับมาแล้วไม่มีแดกน่ะ จะสู้ไปแบบนั้น คนเฮาไปต้องเหลือเงิน เงินเหลือในถุงในไถ่
ใส่เงินบ่เกินพัน คันสิไปอีหลีนะ
ฮะ
ใส่เงินบ่เกินพัน
คือว่าของสัตว์บอกกูออกไปแต่นี่หามุกดาหารคือเบิดละพัน
คันเจ้าย่างเอา เจ้าก็บ่ได้เติมน้ำมัน เจ้าก็จงเงินพันไปซื้อกินอยู่พุ่น มันสิจักเดือนจักกลับก็ได้
บ่แล้ว กูอยากรู้หิว
<laughs> เอา โอเคครับ
สบายดีจ้า